สวัสดีครับ พบกับรักษ์ธรรมชาติทางกูแชร์ Channel อันอีกเช่นเคยครับ คลิปนี้จะยังอยู่กับเรื่องราวของสัตว์ป่าตระกูลแมวป่า อีกสองลำดับคือ ลำดับที่สอง เสือดาว และเสือดำ และลำดับที่สาม เสือลายเมฆครับ เสือดาวและเสือดำ เสือทั้งสองชื่อนี้ถือเป็นเสือชนิดเดียวกัน เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เป็นเสือขนาดใหญ่รองจากเสือโคร่ง และเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า หลายคนคิดว่าเสือดาวและเสือดำเป็นเสือคนละชนิดกัน แต่จริงๆแล้ว ในการผสมพันธุ์ของเสือดาวแต่ละครั้งนั้น ลูกเสือที่เกิดใหม่ในครอกเดียวกัน สามารถพบได้ทั้งเสือดาวและเสือดำ ความแตกต่างจะอยู่ตรงที่ลายจุดบนตัวเสือดำนั้น จะดูกลมกลืนกับสีดำของขนที่ปกคลุมร่างกาย จนทำให้มองเห็นลายได้ไม่ชัดเหมือนกับเสือดาว เว้นแต่เมื่ออยู่ในแสงแดดเท่านั้น เหตุที่ขนของเสือเป็นสีดำนั้น เกิดขึ้นจากความผิดปกติในเม็ดสีที่เรียกว่าเมลานิซึม เสือที่เกิดมาจึงมีสีดำตลอดทั้งตัว หากแต่ลายหรือจุดก็ยังคงอยู่นั่นเอง ว่ากันว่าเสือดำนั้นจะมีความดุร้ายกว่าเสือดาว เสือดาวมีเขตกระจายพันธุ์กว้างขวางมาก และมีลักษณะถิ่นที่อยู่อาศัยแตกต่างกัน ทำให้เสือดาวในแต่ละพื้นที่จึงมีลักษณะภายนอกแตกต่างกันมาก เช่น เสือดาวในป่าโปร่งหรือทุ่งหญ้ามักมีสีพื้นสีเหลืองทอง หรือน้ำตาลแดง เสือดาวในทะเลทรายมีสีครีม ซีดจนถึงน้ำตาลเหลือง เสือดาวในบริเวณที่หนาวเย็นจะมีสีเทามากกว่า ส่วนเสือดาวในป่าฝนจะมีสีน้ำผึ้งเข้ม และเสือดาวบนภูเขาสูงมีสีคล้ายเสือดาวในป่าฝน แต่เข้มกว่าเสือดาวที่อยู่ในเขตหนาว ในทวีปแอฟริกา มีเสือที่มีลายจุดทั่วตัวอยู่สองชนิดคือ เสือดาวกับเสือชีต้า แต่สามารถแยกชนิดได้ไม่ยากนัก จุดบนตัวเสือดาวที่กลางหัวจะเป็นลายดอก แต่เสือชีต้าเป็นจุดทึบและเล็กกว่า เสือดาวมีน้ำหนักตัวเฉลี่ยใกล้เคียงกับเสือชีต้า แต่มีความสูงต่างกันมาก ขณะยืนเสือชีต้าจะสูงกว่าเสือดาวเกือบสองเท่า เพราะเสือชีต้ามีขายาวและรูปร่างผอมเพรียว เสือดาวมีหัวโตกว่าเสือชีต้า และที่หน้าไม่มีลายเส้นสีดำพาดจากหัวตาไปที่มุมปากอย่างเสือชีต้า ในทวีปอเมริกาใต้ มีเสืออีกชนิดหนึ่งที่คล้ายกับเสือดาวเช่นกัน นั่นคือเสือจากัว จุดแตกต่างที่สังเกตได้ง่ายคือ เสือดาวมีรูปร่างเพรียวกว่า มีหางยาวกว่า หัวและกรามเล็กกว่า ลายดอกของเสือดาวจะเล็กกว่าและไม่มีจุดดำกลางดอกอย่างเสือจากัว หัวของเสือดาวค่อนข้างเล็กและมน ม่านตาสีเหลือง เขียวหรือเทา รูม่านตากลม หูกลม หลังหูมีสีดำ และมีแต้มสีขาวตรงกลาง ขาของเสือดาวค่อนข้างสั้น ปลายหางสีดำ ใต้หางสีขาว เมื่อแม่เสือดาวเดินนำหน้าลูกๆในป่าทึบที่มืดครึ้ม สีขาวที่ใต้หางและจุดขาวสองจุดที่หลังหู อาจเป็นสัญญาณบอกทิศทางให้ลูกๆของมัน ขนาดของเสือดาวแตกต่างกันมากขึ้นอยู่กับพันธุ์และสถานที่ ตัวที่ใหญ่ที่สุดอาจมีความยาวเกือบห้าฟุต และหางอีกสามฟุต ตัวผู้ใหญ่กว่าตัวเมีย ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในแถบตะวันตกของไทย เสือดาวตัวผู้สองตัวที่จับได้มีน้ำหนัก หกสิบ และ เจ็ดสิบ กิโลกรัม ข้อมูลจากนักวิจัยด้านสัตว์ป่า สำนักอนุรักษ์สัตว์ป่า กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ระบุว่า พบเสือโคร่งในป่าตะวันตก แปดสิบถึงเก้าสิบ ตัว จาก หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวทั่วประเทศ และเป็นเสือดาว หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบ ตัว ในจำนวนนี้เป็นเสือดำเพียง สิบห้า ตัวเท่านั้น โดยกลุ่มป่าตะวันตก รวมทั้งแก่งกระจาน มีความสมบูรณ์ทางระบบนิเวศสูง ทั้งพืชและสัตว์ ทำให้เสือหากินและเพิ่มจำนวนประชากรได้อย่างต่อเนื่อง แต่ก็ยังมีจำนวนที่น้อยมาก และยังเสี่ยงใกล้สูญพันธุ์เสือลายเมฆจัดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองประเภทที่หนึ่ง ตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พอศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า มีขนาดเล็กกว่าเสือดาว แต่ใหญ่กว่าแมวป่าชนิดอื่นๆที่พบในภูมิภาคอินโดจีน ลักษณะทั่วไป เสือลายเมฆเป็นเสือขนาดเล็ก รูปร่างเตี้ยป้อม ลำตัวมีสีพื้นน้ำตาลอมเทาจนถึงน้ำตาลเหลือง ช่วงล่างและขาด้านใน สีขาวหรือสีครีม ลำตัวถึงหัวยาว หกสิบห้า ถึง เก้าสิบห้า เซนติเมตร เขี้ยวยาว สามจุดแปด ถึง สี่จุดห้า เซนติเมตร เขี้ยวคมมาก นับว่า ยาวที่สุดในจำนวนเสือทั้งหมดในโลก หูสั้นกลม หลังหูสีดำ และมีจุดสีขาวอมน้ำตาลกลางหลังหู ขาค่อนข้างสั้น ขาหลังยาวกว่าขาหน้า อุ้งตีนมีขนาดใหญ่ หางยาวมากและฟู มีลายเป็นปล้อง ปลายหางสีดำหรือสีเทา หางยาวเกือบ เก้าสิบ เซนติเมตร ตัวเต็มวัยมีน้ำหนักประมาณ สิบหกถึงยี่สิบสาม กิโลกรัม ลักษณะเด่นคือ มีลวดลายตามลำตัวคล้ายก้อนเมฆ จึงเป็นที่มาของชื่อเสือลายเมฆ ลายที่อยู่บนหลัง จะมีขนาดใหญ่กว่าบริเวณอื่นๆ โดยมีขอบสีดำล้อมรอบ ขนตามลำตัวสีเหลืองอ่อน บางตัวอาจมีสีเทาเข้ม หรือน้ำตาลเทา ใต้ท้องมีสีอ่อนกว่าลำตัว ไทยเป็นแหล่งเพาะพันธุ์เสือลายเมฆที่ใหญ่ที่สุดในโลก สืบเนื่องจากสถานการณ์ของเสือลายเมฆ ในปัจจุบัน มีข้อมูลเฉพาะค่อนข้างน้อย สหภาพนานาชาติเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติและทรัพยากรธรรมชาติหรือ ไอ ยู ซี เอ็น ได้จัดให้อยู่ในสถานะที่ข้อมูลไม่เพียงพอในการประเมินความเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ จำเป็นต้องมีการศึกษาข้อมูลวิจัย เพื่อนำไปสู่การอนุรักษ์ในระยะยาว ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ได้มีการลงนาม ในบันทึกความเข้าใจกัน ระหว่างประเทศไทยร่วมกับภาคี องค์การสวนสัตว์ กับหน่วยงานจากสหรัฐอเมริกาได้แก่ สถาบันสมิธโซเนียน สวนสัตว์ เนชวิล สวนสัตว์ พอยเดอร์ไฟแอล รวมทั้งคณะสัตวแพทย์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เพื่อร่วมมือช่วยกันในการศึกษาวิจัยเพาะเลี้ยงเสือลายเมฆ ณ สวนสัตว์เปิดเขาเขียว ตลอด ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมา ทีมงานของสวนสัตว์ ได้เพาะเลี้ยงเสือลายเมฆ จนได้ลูกมากกว่า ห้าสิบแปด ตัว ซึ่งถือเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ ที่ใหญ่ที่สุดในโลก และยังเป็นศูนย์รวม ของการศึกษา วิจัย การจัดการ แหล่งรวมพันธุกรรม นอกถิ่นอาศัยที่สำคัญมากแห่งหนึ่งของโลก